นอกจากเนื้อเต้นแล้วขาก็เต้นด้วยครับเลยพลาดตกลงไปในทะเล นางว่ายน้ำไม่เป็นเลยจมน้ำตายครับกลายเป็นภูเขาไปอีกราย ได้ชื่อว่าเขานงประจันต่อมาเพี้ยนเป็นนางพระจันทร์จนเพี้ยนเป็นเขาวงพระจันทร์ในปัจจุบัน กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของลพบุรี มีบันได สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ให้คนไต่ขึ้นไปพิชิตครับ ส่วนจระเข้หนุ่มเห็นขบวนเรือขันหมากล่มสมใจแล้วก็ว่ายน้ำเข้าฝั่ง พอเห็นสาวคนรักตายเลยใจสลายตายตามครับกลายเป็นภูเขาไปด้วยมีชื่อว่าเขาตะเข้หรือเขาจระเข้อยู่ไม่ห่างจากเขาตะเภาไม่มากนักครับ นี่ก็เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณที่ช่างสังเกตนำสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติมาแต่งเป็นเรื่องราวเหมือนเป็นนิยายจูงใจให้คนสนใจสถานที่น่าท่องเที่ยวแม้จะเชื่อกันว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้เป็นจริงไปไม่ได้แต่ตำนานนี้ก็ให้ความรู้ไว้อย่างหนึ่งว่าในอดีตอันไกลโพ้นทะเลเคยขึ้นไปถึงเมืองละโวครับ